ไม้แม่งตัดก็แม่งทิ้งเลย เป็นอดงเลย
เต็มเรือครับ
มะพร้าวนี่ บอกคนภาษา
แซงเขาลากแต่เมื่อคืน อืม สี่ตีห้า เนี่ยเขาลากตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับผม
เอาไฟช็อตจะเอาไซยาไนด์มาโรยโอ้โหทำคิดอะไรกันบ้างเนี่ย นายกสมาคมประมงนะบอกเอาไซยาไนด์มาโรยถามว่า เอาไซยาไนด์มาโรย แล้วถามว่าปลาที่ได้เนี่ยคุณจะเอาไปทำอะไร
กินก็ไม่ได้
ทำอาหารอาหารสัตว์ใครจะกล้าซื้อ เพราะว่าสารตกค้างใช่ไหมไม่ว่าคุณจะไปทำอาหารสัตว์หรือคุณจะคุณเอาไปทำปุ๋ยมันก็ตกค้างในดินอยู่อ่ะมันใช่หรือมันไม่ใช่ เวลาไปชุมเที่ยงกันโอ้เปรียบถามว่าคุณคิดได้ยัง ถามว่าปลาไม่ใช่ไอ้ปลาว่าเราปลาแต่ว่าถ้าปลาแบบนี้มันจะยิ่งปลาหมดแต่ว่าโอ้ยทั้งสารเคมีทั้งไฮเอลมันไหว
ใช่ครับ
มันต้องมันต้องมันต้องคิดถึงผลกระทบที่ว่ามันจะตามมาด้วย เอา เขาบอกว่าให้เอาไฟช็อต ถ้าว่าคุณเอาไฟไปช็อตเนี่ยกบเขียดมันก็ตาย
ใช่
ทั้งทั้งที่ มันไม่สมควรจะตายเนี่ยคุณเอาไฟไปช็อตไม่รู้เรื่องราวมันก็ตายไปด้วยแล้วดีไม่ดีว่าเพื่อคนช็อตก็จะตายด้วยนะ
ดูได้เยอะครับ โอ้นี่ครับ เต็มลำเรือเลยครับผม ได้เยอะป่ะครับวันนี้ ได้เยอะป่ะ
เดี๋ยวจะกลับกันแล้ว
อ๋อ
มันลืมยากข้างๆเนี่ยเข้าไม่ได้หินบ้างต่อบ้าง
ครับ ลากแค่ผิวน้ำเนี่ย นี่ครับ ได้ถึงตันป่ะครับวันนี้ ได้ถึงตันไหม
รวมๆกัน
เอาลากแค่ตอนเช้า
ตันฟ้า
ลากแค่ตอนเช้าอย่างเดียว มาลองเวียงแหดู
ไปเข้าไปเย็นนู่นค่ายทหารนู่นน้ำเหม็นเน่า
อันนี้ไปไหนครับไปไปขายเลย
เดี๋ยวรถมารับ
อ๋อ ได้นี่ครับ ได้เยอะไหมครับวันนี้ ตันโอ้เต็มลำเรือเลย
ลำเนี้ยมันตัน
อันนี้รวมกันหมดแล้วนะ
เป็นตัน
ยังไม่หมด
ไม่มีสองพันกว่าโลนะ สองพันกว่า ไอ้ไอ้ โอ้ยก็ห้าคนนะ
นี่ลากแต่เมื่อคืนเนี่ย
สองพันฝ่าโลได้รวมๆหมด
ทำตามกฎดีกว่า ไอ้เรือนี่ว่าเรือที่ที่อยู่ในเขื่อนน่ะที่ใช้คันสองคู่อ่ะ
คนประมงมาล่าครับผม
ยกข้างหนึ่ง เฮ้ยโกยไม่ยอมหมดเลยเฮ้ย ตายแล้วนี่ขนาด ไม่ค่อยคล่องนะเนี่ยถ้าคล่องคล่องนะ โอ้ไม่จืด
เต็มลำเรือแล้วครับ แต่เขาล่าแต่เมื่อคืน
ตีสี่ห้า
สี่ตีห้า เนี่ยเขาล่าตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับผม
โอ้ ข้างในเป็นปลาตั้ง
บางตัวก็ตายบางตัวก็เป็นอยู่นะ
กำลังปลาซ่า ชายก็ดัน
ก็มาเวียงแหเล่น
อยู่ในเรา เดี๋ยวแปะนู่น ลายเยอะ
เขาก็ดัน
ตายตรงนั้นเลยหมด
นะ
ตัวโล
นะครับ
ตามเลย
เอาไปไหนไปขาย ไอ้หน่วยก็ขายมา หน่วยก็ขายมา โลสิบสามโลสิบห้า
เต็มลำเรือครับผมนู่น ลำนู้นอีกครับ นู้น ลำนี้อีก ได้แต่คางดำใช่ไหมได้แบบนินใหญ่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่เข้าไม่ทันมัน
มันลงไม่มันอยู่ลึก
มันพวกปลาพวกนี้ มันอยู่หน้าน้ำปลาพวกนี้มันจะอยู่เป็นหน้าหน้าดิน แต่พวกปลานิลปลาช่อนปลาดุกเลยนี่แหละหลุมน้อยมากปลาดุกตัวมันแบบ
ไม่ทันมัน
แล้วเราหลุมมันเนี่ยปลานี่มันหย่อนขึ้นไปเยอะเลยทันมันจะอยู่หน้าน้ำ
ล่ากี่วันนะครับเนี่ย
เข้ามาวันเนี้ย
พรุ่งนี้ก็ล่าอีก
เดี๋ยวคืนนี้ละ ก็เดี๋ยวก็ทยอยกลับบ้านกันบ้างอะไรบ้างเรือเรือน้อยเรือมันเยอะเกินพื้นที่มันลุ้นยาก ก็ข้างข้างข้างตะลิงเข้าไม่ได้เลย
ใช่ครับ
กินบ้างต่อบ้างอะไรบ้าง แต่ปลานี่มันอยู่ข้างตะลิงตามตีพันนี่ขุดไปก็เรียบร้อย
ตัวเล็ก
นี่มันอยู่ข้างตะลิงนะ
ตัวเล็กก็รอดเหมือนเดิมเลย
ไอ้นี่รอด ตัวเล็กให้รอดอย่างเดียว
ตัวเล็กรอดอย่างเดียว
ก็ก็ประมงก็กำหนดมาให้
อ๋อ
ประมงก็กำหนดนะไม่ใช่ว่าเรากำหนดเอง
กำจัดทั้งทีนะจะเอาตาเล็กไปเลยนะเอาลูกมัน
เขาบอกกลัวติดลูกปลาอย่างอื่น ในข้อกฎหมายมันขัดกันนะบอกเดี๋ยวไปติดแบบ ลูกปลาก็ดีลูกปลาสลิดอะไรทำนองแต่ว่าถ้าไปหลุนในปลานี่โดยตรงปลาพวกนั้นจะไม่มีเลย
ใช่
แต่เขาบอกจะเอาไฟช็อตไฟช็อตที่มันยิ่งมันทวนทีไง
ครับ
จะเอา
นี่ผมผมหวานบางทีไม่มีปลาอื่นเลยนะมีคางดำอย่างเดียว
ถ้าอยู่ในกลุ่มมันไม่มีอื่นเลย
ครับ
จะ ประชุมมาจะเอาไฟช็อตจะเอาไซยาไนด์มาโรยโอ้โหทำคิดอะไรกันวะเนี่ย นายกสมาคมประมงนะบอกเอาไซยาไนด์มาโรยถามว่า เอาไซยาไนด์มาโรย แล้วถามว่าปลาที่ได้เนี่ยคุณจะเอาไปทำอะไร
กินก็ไม่ได้
กินก็ไม่ได้
ทำอาหารอาหารสัตว์ใครจะกล้าซื้อเพราะว่าสารตกค้างใช่ไหมไม่ว่าคุณจะไปทำอาหารสัตว์หรือคุณจะคุณเอาไปทำปุ๋ยมันก็ตกค้างในดินอยู่อ่ะมันใช่หรือมันไม่ใช่
เออ
เวลาประชุมเที่ยงกันโอ้เปรียบถามว่าคุณคิดได้ยัง ถามว่าปลาปะใช่ไอ้ปลาว่าเราปลาแต่ว่าถ้าปลาไปนี้มันจะยิ่งปลาหมดแต่ว่าโอ้ยทั้งสารเคมีทั้งไฮเอลมันไหว
ใช่ครับ
มันต้องมันต้องมันต้องคิดถึงผลกระทบที่ว่ามันจะตามมาด้วย เอา ก็บอกว่าให้เอาไฟช็อต ถ้าว่าคุณเอาไฟไปช็อตเนี่ยกบเขียดมันก็ตาย
ใช่
ทั้งทั้งที่ มันไม่ต้องควรจะตายเนี่ยคุณเอาไฟไปช็อตไม่รู้เรื่องราวมันก็ตายไปด้วยแล้วดีไม่ดีว่าเพื่อคนช็อตก็จะตายด้วยนะ
มันไม่รู้เรื่องรู้ราว ไอ้สัตว์ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวที่ไม่ได้ปลาก็ตายไปด้วยตายหมด
เราต้องคิดกัน มันไม่ได้ทำด้วยตัวเองแล้วพอมาทำมันต้องเข้าประชุมจังวงจังหวัดอะไรเงี้ยเข้าประชุมจะยังไงใช่ไหม ถ้าประมงเขาไม่อนุญาตมันก็มาไม่ได้ อย่างอย่างเรือประมงเนี่ยเขาไม่ให้ลุนตามในลำคลองอยู่แล้ว ประมงไม่จับตำรวจก็จับจับได้หมดมีสิทธิ์จับได้หมด
ครับ ต้องอนุญาตอย่างเดียว
ต้องอนุญาตอย่างนี้ ทำอะไรมันทำโดยพละการไม่ได้
เห็นว่าเนี่ยถ้าไม่อนุญาตติดอย่างนี้ยังผิดเลยยังโดนจับเลยเนี่ยผูกมาอย่างเงี้ย
เนี่ยผูกไว้เงี้ยโดนจับเลยนะ
ครับ
โดนจับแล้วนะไม่ไม่ใช่ว่าไม่ต้องทำไม่ต้องมามาลุ้นหรอก ไม่ต้องมาทำการลุ้นหรอกติดมาแค่นี้ก็โดนแล้ว
อ๋อนี่มาจากไหนครับนี่
เอาบางอาว
ปากอ่าว
วัดกำพร้าบางอาวเลย
ปลาจะได้มาหลุนน้ำวางแผนประชุมแล้วประชุมโอ้ยแต่เจ้าหน้าที่ก็ลงมาพื้นที่ลงมาหาผู้ใหญ่กำนัน
ไอ้ชุดที่แล้วชุดที่แล้วไปปราบที่นู่นมาปราบไอ้ หลงเค
ครับ
แล้วก็ดอนเหลา ไอ้นู่น ไปปราบทางนู้นมาแล้วพอดีทางนู้นบางตัวก็ แอร์มาของนี่
อาทิตย์ก่อนผมก็ไปนู่นสายบรรท้าย
อ๋อ
ทางโน้นเรือเยอะทาง
ปันท้าย
บรร
ท้าย
ปันท้ายหลุนไม่ได้ต้อง
ท้าย
เรือมันเข้าไม่
แห่
ใช่แหนั่นแหละ
ได้
ต้องแห่กับกับกับไอ้นี่อย่างเดียว
ทีม พวกผมพวกทีมงานต้นคนมันแห
มาจากไหนประจวบป่ะ
มาครับมาจากบางอาวเนี่ย
อ๋อเหรอครับอ๋อ
บางอาวสมุทรสาครเนี่ย
ครับโอเค ยายกับข้าวมาดินี่กี่คนนะไม่ไม่พอแล้วนะต้องมาเพิ่มอีก
ยี่สิบพอไหมเมื่อวาน
อ่า
ยี่สิบ
ยี่สิบไม่น่าจะพอบางหลามหมาต้องขน
พอไหม
พอเหลือมันสิบเก้าลำลำมันต้องขนบ้าง
อ่าโอเค
รับต้องเก้าลำ
ใหญ่
วันนี้ล่างอีกไหมวันนี้อีกไหมวันนี้อีกไหม
เอาเอาไว้ได้ยันเอาไว้สองสองกอง
ก็อยู่บ้าง อยู่บ้างกลับบ้าง
ว่ามันไม่มีปลาใช่ไหม
เหลือมันเยอะเกิน
อ๋อ
ที่ที่ เข้าไม่ได้
ไม่ได้มันตื้น
งั้นไอ้ปลาหลบขั้นดิ่งหมด
สิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบเจ็ด
รออยู่
ให้ผมรับได้
มันออกมาเยอะเย้ย
อยู่ไหนตาม
ลิบจริต
ยังยังไม่ออกมาตามหลังไปตามหลัง
เห็น
ยังไม่ออกมาตามหลัง
เขารู้ตั้งแต่รู้ตั้งแต่ในสวัสดีครับสวัสดีครับ รู้ตั้งแต่ในอำเภอทำหนังสือแล้วเขามีสายอยู่ในอำเภอปลาเนี่ย
เอาไปแล้วเนี่ยเอาไปแล้วเอาไปแจกกันอ่ะเอามาแจก
ไปติดต่อแม่
ไอ้หนุ่มไม่ได้วิ่งไม่เอา
เขายายให้มาส่ง
อ่าที่ยายบอกว่าจะให้จังหวะไม่ได้ไปนู้นไม่มีของเลยไม่ได้ไปเอา ขอบใจมาก
แล้วแล้วแล้วอาบน้ำหน้าห้องน้ำบ้านที่มีเกิดห้องน้ำอยู่ด้านหน้านะมีที่อาบน้ำนะไม่อาบน้ำได้นะครับ
เรียกใจมาที่สามอันเราทำก่อนจะนอนแล้วเนี่ยเรียกใจเรื่องของเรื่องของ
โลโลเนี่ย แต่ละลำห้าร้อยโลโอ้
ชุดใหญ่นี่เป็นตันชุดใหญ่เนี่ยตันตันกว่า
สี่แสนตัน แล้วแล้ว
คนอื่นก็ดีเซลกันหมดนี่เป็น
กรมประมงเขารับซื้อโลเท่าไหร่
ดูไม่จืดจุกเลยอ่ะ
ใช่สิ
แรง กินน้ำมัน
คนอื่นก็สามสิบกว่าบาทเราเล่นสี่สิบ
ไอ้เครื่องมือเนี่ยไอ้ตัวคาดเนี่ยไอ้คุณลุนเนี่ยอันนี้มันธรรมดาใช้ใช้ใช้ลากอะไรเคยเหรอ่ะใช่
กุ้งกุ้งลุน
กุ้งใช่ไหม
แต่ถ้าลุนนอกเลลุนวันนี้ไม่ได้ทุกอย่าง
เออ
มีกฎหมาย
เรือเล็กได้ไหมเหรอเรือใหญ่ไม่ได้ก็
ไม่ได้
รุนเนี่ยห้ามเลย
เดียวกันก็รุนมา
อันนี้อันนี้มันไม่ได้รุนรุนหน้าดินนี่ใช่ไหม
ใช่
มันมีรุนหน้าดินด้วยใช่ไหม
กุ้งมันจะหลุดหน้าดิน
เอานี้หน้าดินเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่ในหลุดป่านี่หลุดหน้าน้ำ
รุนหน้าน้ำใช่ไหม
แต่พูดถึงว่าหลุดหน้าน้ำแต่ถ้าหลุดทะเล ทำไมอนุญาตควรมีผม
คนมีปมคือ
คนมีผมเนี่ยมันมีผมไม่ได้ ห้ามประมงไม่อนุญาต
เพราะอะไรมันปลามันจะรอดได้เนี่ย
คือคือความหมายของมันเนี่ยมันไม่เกี่ยวมีผมไม่มีผม เกี่ยวเกี่ยวว่า
มาดูฝั่งนี้บ้างครับ
โอ้โหอย่าว่าหินเลยไม้แม่งตัดก็แม่งทิ้งเลย กระโดงเลย
เต็มเรือครับ
บอกผมภาษาทอง
ตามน้ำ
ขาโตขาตาม
เนี่ยเมื่อคืนรถมันคืน ก็เลยเช้าก็โดนอีกยกหนึ่ง
ในคลองเนี่ย
กิ่งไม้เยอะ ของเสาปูอะไรไม่รู้โอ้โหเกี่ยว
เราพอแล้ว
ต้องลงน้ำ
เอาสวัสดีครับป๋า ได้ข่าวว่าได้ชะโด
ได้ไปตัวหนึ่ง
เปลี่ยนแหใช่ไหม
มันตอนแรกได้ตัวตัวเมียก่อนสี่โล
อ๋อ
พอหลังๆมา เอาตัวผู้ด้วย
แถวไหนได้ตรงไหน
หน้าไอ้สี่แยก
อ๋อ
สี่แยก สายใหญ่เยอะ
มันขึ้นเหรอหรือว่าอ่านมั่วๆไหม
ไม่ มันขึ้นในจับคู่กันไง แต่ตอนนี้หวานไปแล้วแห่ขาด
ไม่ได้กินแล้วนี่หมด
ไม่หมด ยังไงก็ไม่หมดเชื่อผมดิอยู่ข้างหมดเข้าข้างหมด
ไม่มันไปอยู่ในซอยมันไอไอรุ่นรุ่นเล็กอ่ะ
ใช่
ตรงหน้า
ตัวสองนิ้วอ่ะ สองนิ้ว
นิ้วสองนิ้วบานเลย
ตอนแรกตอนแรกได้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 ตัวเมียไง
ต้องไปประตูระบาย
ได้ตัวเมียไป พอพอตอนหลังพอตอนหลังจับตัวเมียแล้วแล้วผูกเชือกแขวนไว้ ปรากฏตัวผู้ไปตวง
โอ้โห
แห่ ไอแห่ฟิจังเนี่ยไอแห่ของไอ้นายต้นอ่ะก็เลยสั่งซื้อใหม่
มามาสำรวจดู
ใหญ่ใหญ่นะ
ให้พี่ถาให้มาสำรวจดู
แต่ถามว่าหมดไหมไม่หมดหรอก
ครับ
ปลามันตกชั้นเข้าข้างหมดนี่มันส่วนน้อยโอ้
เอาเอาฟันด้วยแห่
ใช่
ลองมาหวาน
ผมก็จะส่งให้ พิถาเนี่ยแหละ พอดี พอดีนั่นเขาไอไอไอตัวเล็กไอตัวเล็ก
ช่อนปลาดุกก็ได้นี่เออปลาดุก
เนี่ยซื้อดิ เออปลาดุกก็มีอ่ะ
เอาไปเลยนะเอาไปเลยเอาไปกินเอาเลยเอาไปกินเอาเลย
ปลาดุกปลาดุก
กินเอาเลย
เดี๋ยวเลย ได้ไปขายขายถูกถูก มูลค่าลดลงหมด
โอ้ปลาก็ได้ปลาดุกครับปลากาย ปลาช่อนครับผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาซักเกอร์ไม่ได้
พี่จะไปทำอะไรอ่ะ
ปลาดุก
เดี๋ยวพี่เอาทำอะไร
เอาไปต้มยำ
โอ้ตั้งหม้อเลยเนี่ย
เนี่ย ตัวเนี้ยในการ
ไอ้ตัดนอนทีเลย
ปลากายเนื้อเยอะนะปลากายตองกาย
กายตัว
กาย
สามสามอย่าง
เออสามสามรสเลย
สามรสสามอย่าง
จริง
มีตกปกติที่ผมคืนวาน เรือประมาณสิบสามลำครับผม ผมผมมองมาลาก ฝั่งนี้ก็เต็มเลยครับ
เคลียร์มาที่ละ แล้วก็เจอบ้าน นี่แต่ว่าป่านนี่อะไรเนี่ย
นี่เขา นี่เขาไปได้แอร์สองลำเองครับ
เขาได้แต่เช้ามั้งแต่เย็นเมื่อวานไม่ได้
ไม่ได้เราไม่ได้ตอนเช้า เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปั่นไปอีกรอบก็ได้อยู่
พอแล้วมั้งพอรอรถมา
โอ้ปลาได้ปลาอะไรครับเนี่ย
อันนี้ชะโดเอ้นั่นปลาช่อนปลาดุก
ปลาดุก
ปลากายสามรสเลยสามอย่าง
สามตัวเลย
ทำห่อหมก
นี่ครับกรมประมงเข้ามาลาก เต็มลำเรือนะครับ
บอกพี่ถา พี่ถา เดี๋ยวเจอกัน
<laughs> เจอกันครับ ป๋าตอนนี้อาการไม่ดีครับผมไหลสุดไปแล้วครับ โดนแห พี่ต้นเข้าไป หวานทุกวันนะครับไหลสุดไปแล้วนะครับผม
หวานทุกวัน
นี่ทำเรือรุนอย่างเขาสิ
โอ้เรือรุนก็ไม่ไหว น้ำมันไม่คุ้มแล้วเรือต้องเกือบ